สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทำให้โดยไม่ต้องขอเปิดใจสาวป่วยโควิดเจอยายวัย 79 ป่วยเหมือนกันดูแลไม่ห่างแม้ไม่รู้จัก วันที่ 25 เมษายนผู้สื่อข่าวว่าได้รับรายงานจากกรณีหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปในแอปพลิเคชัน TikTok เป็นคลิปที่เธอกำลังอยู่ในชุดคนไข้คอยเปลี่ยนน้ำเกลือป้อนยาป้อนนมและเช็ดตัวให้คุณยายไม่ห่างซึ่งในคลิปเธอบรรยายรายละเอียดไว้ว่าช่วยดูแลคุณยายที่ป่วยโควิดเพราะเห็นใจสาวคนนี้ชื่อว่าคุณสุจิตราเจริญสุขหรือคุณสุเธอเล่าว่าเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเธอพบว่าเธอติดเชื้อโควิดและได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งขณะที่เธอกำลังรักษาตัวเธอก็ได้เจอกับคุณยายคนหนึ่งอายุ 79 ปีซึ่งยายก็ติดโควิดเหมือนกันหมอบอกว่ายายน่าจะติดมาจากลูกชายซึ่งตอนรักษาเธอและคุณยายรักษาอยู่กันคนละห้องแต่ตอนนี้คุณหมอแจ้งว่าผู้ป่วยจะต้องไปเอ็กซเรย์ปอดเธอได้ยินเสียงคุณยายร้องไห้ไม่ยอมไปเธอจึงเข้าไปปลอบและถามเหตุผลซึ่งยายบอกว่ายายไม่อยากไปเพราะยังไงยายก็น่าจะไม่รอดแล้วแต่คุณสุก็ปลอบไปว่าทำไมจะไม่หายหนูก็เป็นเหมือนยายเราต้องหายสิพร้อมไปพยุงยายพาไปที่ห้องเอ็กซเรย์พร้อมกับพูดคุยยายจึงไว้ใจและพอกลับมาที่ห้องแต่ทั้งคู่แยกห้องรักษาพอตกกลางคืนคุณสุบอกว่ายายมาแอบเปิดประตูและมองเธอเธอจึงรู้ว่ายายไม่สบายตัวแน่ๆเธอจึงลุกไปหายายและรู้ว่ายายมีไข้ปวดตัวปวดหัวคุณสุจึงวัดไข้และหายาให้กินพร้อมเช็ดตัวให้คุณยายเมื่อคุณหมอเห็นว่าทั้งคู่ดูแลกันได้จึงย้ายมารักษาในห้องเดียวกันคุณสุบอกยายไม่ชอบทานข้าวเพราะยายบอกว่าทานไม่ได้เธอจึงเอานมกล่องไปให้ทานพร้อมตัดล้อมยายให้กินข้าวเพราะกลัวยายทรุดแต่ยายก็กินไม่ได้จนมีอาการท้องร่วงคุณหมอจึงให้น้ำเกลือและออกซิเจนซึ่งคุณสุอาสาดูแลคุณยายทุกอย่างเปลี่ยนสายขยับสายให้ตลอดแม้จะทำถูกบ้างผิดบ้างแต่เธอก็สอบถามพยาบาลเพื่อความถูกต้องตลอดเธอบอกความในใจกับจันว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเธอถึงห่วงยายมากๆแต่เธอก็รู้สึกผูกพันกับยายอย่างบอกไม่ถูกตอนนี้คุณยายได้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในตัวเมืองแล้วเพราะอาการแย่ลงเธอห่วงยายมากๆยังถามอาการจากคุณหมอตลอดเธอบอกว่าถ้าหากเธอหายและโควิดไม่ติดซ้ำเธอก็อยากดูแลยายด้วยตัวเธอเองขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ